ครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้เราก็นั่งซ้อมนะครับเสมือนจริง นะครับเครื่องบินพลังยางนู่น ตอนนี้มีสามคนตอนนี้ <laughs> มาสองคน นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับอันนี้ในโรงยิมของเราโอ้กว้างเลยจะบินขึ้นสวยหรือไม่ดีเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับไป นี่คือนักบินของเราครับเอพัดพุครับลูกชายกำลังหมุนรอบให้ดูครับยังไม่มา
นับรอบไหม เวลาหมุนนับรอบไหม
ประมาณกี่รอบนะ สามร้อยสามร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นกลางสวยถ้าถึงนะ เพราะโรงเรียนอื่นก็ทำเป็นพัน
ถ้าถ้ามันอันนี้เร็วก็เพิ่มอีกสักสิบสิบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อ่า ตอนนี้สมาชิกยังขาดอีกหนึ่งคนนะครับเนื่องจากยังไม่มาเดี๋ยวเราจะไปลองกัน ว่าเป็นยังไง ครับลุย
อันนี้ตัวแข่งเลยใช่ไหม
รอบแรกครับอ่าไปโอ้บินดีอยู่ครับลมแรงครับวันนี้นี่แค่รอบแรกนะครับบินวนกลับไปอ่าแล้วไปหล่นหล่นเนี่ยครับอ่าหล่นไปแล้วอ่าดูรอบสองครับไปลูก ตอนนี้ลมแรงมากครับดูจากเสาธงอ่าบินวนขวานะครับเราปรับไปหล่นแล้วอ่ะอีกรอบนึงครับรอบสามครับบินผ่านไปเลยสวยๆลูกไปอ่ารอบนี้บินสวยครับนี่กลางแจ้งมีทั้งแรงลมทั้งแรงปะทะนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาในโรงยิมครับตอนนี้นักบินกำลังทำการหมุนนะครับอ้าวยางขาดอ่ะไม่เป็นไรครับรอบแรกไป เป็นไงครับโอ้บินสูง โอ้ยบินขึ้นไปชั้นสามแล้วครับเพื่อนๆครับตรงนู้น รอบที่สองไปสวยงามมากครับรอบนี้บินขึ้นสูงครับ ชนแกนกลางดันสนั่นยังล่อนต่อ ล่อนลองได้อย่างสวยงามครับมาดูรอบที่สามกันครับนั่งปล่อยไป บินสวยครับขึ้นไปรัฐยาขึ้นไป โอ้โหเสียงดังฟังชัดโดยแล้วครับโอ้ล่อนลงแบบสวยงามเลี้ยวไปทางขวาเอาไงเอาไงครับไปชนกำแพงโอ้ยล่วงแล้วครับโอ้โห และนี่ก็คือตัวที่ทำการล่อนเมื่อกี้นะครับเครื่องบินพลังยางปีกสามสิบนะครับความยาวแกนสามสิบห้าเห็นไหมครับด้านความโค้งเราโค้งลงนะครับหน้าโค้งลงหลังโค้งลงนะครับเราจะเว้นตรงกลางไว้เห็นไหมครับตามแบบเลยครับส่วนหางฉลามกับแผ่นหางเราก็ทำการบิดเพื่อให้มันเลี้ยวได้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเราขัดโค้งมันเพื่อความสวยงามนี่คือตัวที่เราทดสอบเมื่อกี้นะครับอ่าเราไปดูครับมีทั้งยิงยางมีทั้งพลังยางแล้วก็มี สาม ดี นะครับที่เราทำกันไว้อ่าภาพสวยๆนะครับนี่ สาม ดี ก็สวยนะครับเป็นแผ่นสวยๆที่เอามาต่อกัน ยิงยางก็โอเคนะครับก็ความสูงถ้ายิ่งยิงยิ่งสูงเครื่องยิ่งร่อนดีนะครับ นี่คือเกณฑ์ที่เราจะไปแข่งนะครับ อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้ สำหรับอันนี้คือแผ่นนะครับและรูปแบบต่างๆที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับและมีความยาวตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีคุณครูโรงเรียนอื่นมาร่วมพัฒนานะครับทดสอบกันว่าวิธีการโยนเป็นยังไงวิธีการขว้างเป็นยังไงอ่าไปดูกันเลยครับตามคลิปเลย
ครูมสี่มาหาแกที่โรงเรียน
ปล่อยตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ลูกอ่าหมุนให้พร้อม จับตรงแกนกลาง ดัดปีกขึ้นดีๆ อ่าแล้วปล่อยนะครับ เหมือนครูนะมองปล่อยตรงๆนะครับ ตรงระดับสายตา เฟี้ยงไปข้างหน้าระดับสายตาไหนลองซิไปโอ้ครั้งแรก แบบนี้หนักหางนะครับ ต้องเอาหางออกหน่อยอ่าแล้วมาดูนี้นะครับ เอ้ยดินน้ำมันที่ถ่วงข้างหลังให้ออกหน่อยครับ ดูตัวนี้นะครับอ่ะเธอมามาเร็วลองดูนะปล่อยอย่างนี้นะครับ ให้จับตรงนี้นะครับ
ปล่อยก่อน ปล่อยมือ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย